เจ๊แดง
เจ๊แดง
ฝันแม่นนะครับ
งวดที่แล้วไม่เข้า จะเข้างวดนี้แหละ
งวดที่แล้วให้
งวดนี้บอกครับ
จ้างวดนี้มาแน่นอนงวดนี้
งวดที่แล้วบ่เขาเพราะว่าให้เลขตัวใดก่อน
ให้ไอ้อหย่างศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
คลิปแรกนะกับห้าหก
ห้าหก
อ๋อมันออกหาสองก็คลิปสองมันออกมาแบบให้เก้าเก้าเจ็ด
ให้แต่เลขหาตัวเดียวเนาะ
อ่าเข้าแต่เลขหา
มันอยู่กับลูกมันสามตัว
บัดนี้งวดนี้ได้บาท
เห็นแต่หมาบัดนี้
สามตัว
งวดนี้มีไปทางไหนกันกระซิบอยู่ในหัวอยู่นี่ห้าเจ็ดห้าเจ็ดหกห้าเจ็ด
เอกสิทธิ์
จ้ากระซิบตั้งที่ออกนี่นะงวดนี้
เลขกระซิบ
จ้าหนึ่งโอ้ยวันที่สิบหกธันวา มีคนมากระซิบเดินไปไหนจะมากระซิบว่าหกห้าเจ็ดหกห้าเจ็ด
หกห้าเจ็ด
จ้า
คนมากระซิบ
จะออกงวดนี้แหละไปเอาลอตเตอรี่มาแล้วสองใบ
ยังก็หกห้าเจ็ดบ่ค่ะเจ๊
จ้าหกห้าเจ็ด
เป็นความฝันบ่ครับเจ๊แดง
แม่ว่าค่ายฝันมาเฮาเดินไปไสก็ห้าเจ็ดห้าเจ็ดห้าเจ็ดอยู่นั่นแหละ
คือจังสันบ่คือจังอัน
มีเสียงแว่วแว่ว
คือจังอัน
ในหู
พระขี่รถมาบอกกันบ่
อ่า เดินไปไสก็ห้าเจ็ดห้าเจ็ดก็จะสิเอาหกใส่มันเป็นหกห้าเจ็ด หกห้าด้วยเอาตัด
แววอยู่ในหูตลอด
ใช้เสียงกระเบลในหู
เออแววย่างไปทางไหนก็ห้าเจ็ดห้าเจ็ดเอาผู้ใดมาเบาใส่หูห้าเจ็ดห้าเจ็ดหวยสิออกบอกว่า
อืม
มันผีกระซิบบ่ครับ
ก็จังมา
พลายกระซิบ
เป็นเสียงคนบ่ครับ เป็นเสียง
เสียงคนเบานี่ละ
คนบ่ เป็นเสียงผู้หญิงเป็นเสียงผู้ชายครับ
เสียงอันผู้ชายแน่ไม่ยิ่งแนงสิแหมบ่เห็นตัวเลย
บ่เห็นตัวคน
ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด
อืมค่อยไปเอามาสองใบแล้วห้าเจ็ด
อืม
ไปตลาดมาเมื่อกี้
สามโตเพิ่นมาบอกบ่ครับ
ไอ้หกห้าเจ็ดหกห้าตัดด้วยเลยหกห้าเจ็ด
นี้ไปจับมาไว้เท่าไดแล้วค่ะเจ๊แดง
จับมาสองใบห้าเจ็ด
อุ้ยนั่นยังระบาด
มาแล้วมาแล้ว
อยู่ในฝันบอกครับ
จ่ายอยู่ในฝันนั่นแหละ
ความฝัน
แบบเดินไปใช้ก็ห้าเจ็ดห้าเจ็ดเป็นว่า
อืม
ก็ได้ว่ามันสิเข่างวดนี่ล่ะ
เสียงนี่เป็นเสียง
มันสิเว้นงวดเลย
เสียงดังบ่เจ๊ดังแห้งบ่
กระดังในยินห้าเจ็ดเอาย่างไปทางไหนผู้ใดมาซิมหูข่อยห้าเจ็ดห้าเจ็ด หากบ่เห็นโตคนดอก
ซิงใส่หูเลย
คันว่าคนรู้จักอิหยังก็บ่นะ ห้าเจ็ดห้าเจ็ด
จักเทื่อเพิ่นเว้า
เว้าดูอยู่ย่างไปไสก็ห้าเจ็ดห้าเจ็ด
ยำยำอยู่หั่นบ่
อ่ายำยำห้าเจ็ดห้าเจ็ด
ตัวใดก็เพิ่นยำ
ห้าเจ็ด ถ้าสามตัวก็จะเอาหกห้าเจ็ด
สามตัวหกห้าเจ็ด
เจ็ดมานำงวดนี้ว่า
เจ็ดถ้าวิ่งก็วิ่งเจ็ดแล้วบอก
จ้าเจ็ดเจ็ดมาแน่นอน
เจ็ดมาแน่นอน
จ้ะ
เสียงยำใส่หูคักแน่เนาะ
เจ็ดมาแน่นอน เป็นผีกระซิบเป็นพายกระซิบเป็น อิหยังกระบ่ฮู้เนาะแต่ว่าเป็นเสียงผู้หญิงผู้ชาย
เจ็ด
หรือว่าผีโซกันเนี่ย
เพราะว่างวดที่แล้วมันก็หมายเลขโทรศัพท์เนาะต้องถ่ายที อันนี้มันเป็นเสียงกระซิบ ทีนี้เสียอันนั้นไปยังหาเสียง
ฮะ
หนอม ไม่หนอม
ค่ะ
จ้ะ
ค่ะ อ่ะไพ่กระซิบเด้อพี่น้อง
จ้ะ
เป็นไพ่เป็นว่าเจ๊แดง
จ้ะจ้ะจ้ะ
เป็นไพ่กระซิบนะคะ เอฟ ซี
สามตัวหก ห้าเจ็ด
จ้ะ
สามตัวหกห้าใช่ไหมคะ
ขึ้นใดนี่ไพ่กระซิบเจ๊
สองตัว
ขึ้นใดไพ่กระซิบ
ก็เป็นมาสองคืนซ้อนเพราะว่ามันแปลกผิดปกติ เพิ่นมาบอกหวยว่าให้ซื้อหวยก่อนปีใหม่ แล้วสิซื้อ ตู้ไปถวายวัดอยู่
ค่ะ
ก่อนปีใหม่
แต่ว่าที่แน่ๆย่ำดุมันบอก
อ่าย่ำดูห้าเจ็ดห้าเจ็ด
เว้าแล้วเว้าอีกว่าเจ๊
เออเว้าแล้วเว้าอีก หาคนก็บ่เห็นหรอกว่ากระซิบ
บ่แน่ได้คนอาจจะมาหายงวดนี้เนาะ
จ้ะงวดบางหันบอกเขา
งวดที่แล้วนะคะ ตัวเลขของเจ๊แดง ตัวใดก็เจ๊
หกห้าห้าหก
ให้ตามอยู่ว่าตัวนี้
กับศูนย์ เก้าสี่ไงวะตามห้าหกตัดเล่นห้าหกหกห้าด้วย
อันนี้
ก็มีอยู่ในนี่อยู่
แล้วก็ห้าเออแล้วแต่คนสิตัด
แต่ว่าสำหรับเจ๊เจ๊ตามตัวเก่าบ่
ตามอยู่ตามอยู่จัก ยี่สิบสามสิบ
เพราะว่าได้ยินว่าปกติเลขเจ๊แดงค่ะมันบ่มางวดก่อนมันจะมางวดนี้สิ
จ้ามันสิเขาเออตัดเด่นที่บุญธรรมเลย แต่ว่าที่เพิ่นมากกับซีหูนี่ห้าเจ็ดห้าเจ็ด
กระซิบสามตัวนะคะเอฟ
จ้ะ
ซี สำหรับตัวเลข
เจ็ดห้าเจ็ด
กระซิบ
แต่ว่าเจ๊แดงนี่เอาหกใส่เป็นหลักร้อย
เออเอาหาหกใส่
เจ๊แดงคือบ่เอาสี่เจ้าของเป็นผู้ยิ่งน้ำยิ่งคนฝัน
อืมบ่แน่ได้เนาะ
จักอันมักหก
มักหกตี
เราอยากตามตัวเก่าเรา
อ๋อมักหก
หกห้า
สี่ก็สิว่ามาสี่บ่มา
ฮะ
สี่บ่มา
สี่บ่มา
สี่ดับสนิทบอกครับ
คอยว่าบ่ว่าบ่ว่าดับหรอกกองฉลากมันดับด้วยจ้ะ
สำหรับเจ๊แดงมีเลขดับบ่ค่ะ
บ่บ่บ่มีเลขดับ กองฉลากว่ามีเลขดับ
อืมกองฉลากไว้เลขดับเนาะ
จ้าก็สิหมุนเห็นบ่สองสองข้างบนยังสองห้าสอง
เออ
จะว่าล็อกบ่รัฐบาลล็อก คันว่าห้าหกคนสิบ่เสียใจเลยเนาะ
เออ
สองห้าสองนะว่าข้างล่างสองสองแล้วยังเป็นสองห้าสอง
มาแต่
เขาว่าล็อกหวยเขาว่า
โอ้
เจ๊แดงสรุปแนวทางรัฐบาลไทยในงวดวันที่สิบหกให้ฟังเนี่ยครับเพิ่นจะเอาโตใดแน่
อ่ะ
สำหรับแนวทางสองโต มีแค่นี้บ่
จ้ามีแค่นี้ล่ะ
มีแค่นี้เลยบ่ครับ
ให้ รวดเดียวเลยไม่ต้องมาแล้ว
เอาแค่นี้บ่ครับ
ออกก็ออกงวดนี้แหละ
ถามว่างวดหนาทีเดียวมันมาจ้ะ
จ้าจ้าว่างวดหนาทีเดียว
ม้วนเดียวจบ
อันบอกเตือเดียวแล้วมันสิแม่นหน้าบ่ต้องมางวดหน้า
วิ่ง
สิเอาวิ่งหัวเดี๋ยวแต่
วิ่งเจ็ด
ผู้มักวิ่ง
งั้น
เจ๊แดงบอกว่าจังไหนเจ็ดก็มาแม่นอยู่บ่ครับ
จ้าเจ็ดสิมาบ่ล่ะ
นะสำหรับแนวทางนะครับ
เอากับแลนเจ็ดได้แล้ว
ครับ สายวิ่งสายรูดนะครับ ผู้ใดมีตัวเด็ดตัวดีมาจับใส่เกดแดงเด้อเกดแดงให้เกดโตเดียวนะครับ
เจ็ดตัวเดียว
เจ็ดตัวเดียว ครับอ้าว
ปล่อยเอามือ
โซ่ตัวนี้
ตามนี้บ่
โซ่เลย นี่ มาแล้ว
คือได้ยินแล้วว่าหาหนึ่งน้ำนองว่าหันบ่มีบ่
บ่ได้เว้าบ่บ่
ที่บ่บ่ได้ว่าเนาะ
มัก
เอาหกห้าเจ็ด
อ่ะ
ห้าเจ็ด
สรุปตัวเลขแนวทางของเจ๊แดงให้ฟังเนี่ยครับ
ครับผมสำหรับแนวทางของเจ๊แดงนะครับ คนฝันแม่น สิบหก ธันวาคม หกแปด นะครับ ฝันว่าเป็นคนกระซิบใส่หู ห้าเจ็ด ห้าเจ็ด ห้าเจ็ดนะมาทีนี้เพิ่นเอาเลยเอาหกใส่เป็น หกห้าเจ็ด ห้าเจ็ด นะครับ สายมันสายเลียนสายขยันนะครับ วิ่งเจ็ดตัวเดียวละว่านะครับสำหรับแนวทางเจ๊แดงเด้อพี่น้อง
หกห้าเจ็ด
ไป พิจารณาดูนะครับ
หกห้าเจ็ดนี่ก็เราว่าให้ตัดหกขาน้ำมันบ่
จ้าตัดลงน้ำ
ตัดหกขาน้
หกห้าหกเจ็ดห้าเจ็ดตัดตัดเอาเองเลยพี่น้อง แต่เรามัก
หลายตัว
อืมเอา
เดี๋ยวแต่ผู้มัก
แล้วแต่ผู้มักผู้ชอบ
อย่าลืมเด้อครับ
ก็ผ่านนะคะ
เอฟ ซี
เอฟ ซี เป็นเพียงแนวทางนะคะ
ำถ้าจะเอาเน้นๆเนื้อเนื้อก็ห้าเจ็ด
พิจารณญาณในการรับชมนะคะ
ครับผมโอเคครับ เจ๊แดงครับผมอ่ะขอบคุณเจ๊แดงมากๆครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับสวัสดี
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
เข้างวดนี้แหละ
เจ๊
อ่าฉลองปีใหม่